ผมสลบแล้วนะตอนนั้นผมสลบแล้วไม่รู้แล้วนะ
แล้วยังจะมาซ้ำอีกเหรอ
โอ้โหจะเหลือเหรอมันกล้าซ้ำให้ผมไม่ตายเลย
Big Story วันนี้นะครับมาติดตามกรณีที่เกิดขึ้นที่ตลาดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นคลิปภาพที่แชร์กันเยอะมากในโซเชียลมีเดียนะครับคุณลุงเป็นพ่อค้าขายกุ้งอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับถูกรุมทำร้ายในตลาดสดแห่งนี้จนสภาพยับเยินเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับตอนประมาณตีสองเพราะว่าเป็นตลาดสดในช่วงกลางคืนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยปมเหตุจริงๆเขาว่ากันว่าเริ่มมาจากการที่ว่าตัวของคุณลุงเสงท่านนี้นะฮะคนเจ็บเนี่ยเขามีการตั้งแผงแล้วถาดเนี่ยมันยื่นออกไปนอกแผงหลังจากนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องมาดูแลจัดระเบียบในตลาดสดนะครับมาตักเตือนบอกว่าให้เก็บไอ้สิ่งที่ยื่นกลับเข้าไปให้หมดลุงยอมเก็บทั้งหมดนะฮะแต่มีการตอบกลับไปสั้นๆว่าถ้าเขาเก็บเจ้าอื่นๆก็ต้องเก็บเหมือนเขาด้วยเช่นเดียวกันแล้วหลังจากนั้นผ่านไปสามสิบนาทีลุงก็ถูกรุมทำร้ายเหมือนอย่างในคลิปที่มีการแชร์กันเลยนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทางผู้อำนวยการของตลาดบางใหญ่เนี่ยมีการออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยตัวของผู้อำนวยการก็คือคุณสุวพันธ์ มีการออกมายืนยันนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตลาดเลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงปมความขัดแย้งระหว่างผู้ค้าภายในตลาดด้วยกันซึ่งก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยอยู่แล้วนะฮะนอกจากนี้เนี่ยตัวทางผู้อำนวยการนะฮะก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยอย่างเจ้าหน้าที่ที่เขาไปดูแลความระเบียบเรียบร้อยนะฮะถ้าสมมุติว่าเขาเจอเขาไปตักเตือนตักเตือนเสร็จแล้วเขาก็กลับเลยออกจากนอกพื้นที่ไปเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ว่ากลุ่มคนที่ไปทำร้ายลุงเสงคนเจ็บเนี่ยจะเป็นกลุ่มของคนที่มาจากตลาดนั่นเองครับผอ.ตลาดบอกว่าตลาดไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลยนะครับย้ำอีกครั้งว่าผู้ค้าด้วยกันทะเลาะกันเองนะฮะเลยไล่แทงไล่กระทืบกัน นอกจากนี้เนี่ยทางผู้สื่อข่าวมีการไปเจอตัวทางฝั่งกลุ่มคู่กรณีที่ไปทำร้ายลุงเสงด้วยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยชื่อว่าณัฐพงศ์ตัวนายณัฐพงศ์คนนี้นะครับเขามีการให้ข้อมูลกับทางผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าที่จริงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเขาพอจะรู้หน้าค่าตาคือพอจะรู้จักกับลุงเสงมาก่อนหน้านี้บ้างแต่ว่าไม่ได้สนิทกันนะฮะวันที่เกิดเหตุเนี่ยเอาจริงๆก็คือว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในตลาดจะไปซื้อของแล้วก็เห็นทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตักเตือนลุงเสงตัวเขาเลยพยายามจะเข้าไปพูดคุยกับลุงเสงแหละว่าเอ้าลุงไปโดนอะไรมาหรือว่ามีเรื่องอะไรกัน สุดท้ายกลายเป็นว่าลุงเสงเนี่ยบันดาลโทสะด้วยการใช้มีดแทงเขาเลยนะฮะเจ้าตัวยืนยันบอกว่าที่เห็นรุมทำร้ายเนี่ย เป็นเพราะว่าต้นเรื่องจริงๆมาจากการที่ว่าลุงเสงเนี่ยไปแทงเขาก่อนนะฮะทำให้เหตุการณ์มันบานปลายแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปช่วยระงับเหตุยังไม่ได้หมดเพียงแค่คนนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งคนครับที่ปรากฏอยู่ในคลิปด้วยก็คือในนิกอายุสามสิบห้าปีคนนี้เนี่ยเป็นน้องชายของนายณัฐพงษ์ที่ถูกแทงนะครับโดยตัวในนิกคนนี้เนี่ยก็คือชายที่ มีรอยสักเยอะๆนะฮะที่ถอดเสื้อนะครับตัวในนิกเนี่ยยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ว่าจะไปรุมทำร้ายลุงแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเห็นพี่ชายก็คือนายณัฐพงษ์เนี่ยถูกลุงเสงเนี่ยแทงนะฮะก็เลยพยายามจะเข้าไปห้ามแล้วก็ที่เขามีการถอดเสื้อโชว์รอยสักเนี่ยทั้งหมดไม่ได้เป็นการแบบขู่หรือว่ากลางใส่คู่กรณีแต่อย่างใดนะฮะเจ้าตัวบอกว่าเขาเพียงแค่แต่ถอดเสื้อออกมาเพื่อจะเอาเสื้อเนี่ยไปเช็ดเลือดให้กับพี่ชายที่ถูกลุงเสงแทงนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลทางฝั่งที่ไปรุมทำร้ายลุงเสงยืนยันนะครับว่าลุงเสงแทงฝั่งเขาก่อนซึ่งต้นเรื่องจริงๆปมเหตุก็แค่เข้าไปถามลุงแค่นั้นแต่ลุงก็กลับโมโหใส่แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตลาดแต่อย่างใดนะครับเห็นบอกว่าจะมีการไปแจ้งข้อหากับทางฝั่งของลุงเสงด้วยนะฮะก็คือข้อหาพยายามฆ่าก็คงต้องว่ากันไปตามคดีนั่นเองแหละครับฟังจากฝั่งตลาดไปแล้วนะฮะแล้วก็คู่กรณีของลุงเสงล่าสุดผู้สื่อข่าวเจอลุงเสงแล้วนะครับแล้วลุงเสงก็ออกมายืนยันกับผู้สื่อข่าวในสภาพที่โอ้โหช้ำเลยทีเดียวนะครับลุงเสงยืนยันว่าปมเหตุจริงๆของเหตุการณ์ที่เจ้าตัวเนี่ยโดนรุมทำร้ายมาจากเรื่องแผงค้าจริงๆครับถาดปลาหมึกมันเลยแผงค้าของแกออกไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาบอกให้เก็บตัวของลุงเสงเองเนี่ยพยายามจะไปบอกแล้วครับบอกว่าถ้าเกิดว่าแกยอมเก็บเนี่ยผู้ค้าอื่นๆก็ต้องเก็บเหมือนกับแกเช่นเดียวกันแกบอกว่าปมเหตุนี้แหละครับที่ทำให้หลังจากนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงเองกลุ่มของคนก่อเหตุก็มารุมทำร้ายซึ่งในกลุ่มนี้ก็มีตัวเจ้าหน้าที่ของทางตลาดเนี่ยอยู่รวมอยู่ด้วย นอกจากนี้นะครับตัวของลุงเสงเนี่ยยังมีการตั้งคำถามถึงตลาดนะครับบอกว่าในลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับว่ามันต้องมีมาเฟียของตลาดอยู่ใช่ไหมแล้วแบบนี้จะทำให้ผู้ค้าต่างๆเนี่ยจะใช้ชีวิตหรือว่าค้าขายอยู่ในพื้นที่ที่มันมีอิทธิพลแบบนี้ได้อย่างไรตัวแกเองนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะประกาศเซ้งร้านแล้วนะครับเพราะว่ากลัวอิทธิพลตรงนี้ไม่ไหวในขณะเดียวกันก็เดินทางไปแจ้งความกับทางตำรวจนะฮะจะดำเนินคดีกับกลุ่มคู่กรณีในข้อหาทำร้ายร่างกายนี่คือข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายนี่แล้วนะครับฝั่งของกลุ่มที่ไปรุมทำร้ายลุงเสงก็ยืนยันนะครับว่าลุงเสงแทงเขาก่อนแล้วก็ต้องการจะแจ้งข้อหาเอาผิดลุงเสงให้ได้ในข้อหาพยายามฆ่าส่วนลุงเสงก็แจ้งความเอาผิดกลับเช่นเดียวกันในข้อหาทำร้ายร่างกาย สุดท้ายนี้นะครับหลังจากฟังความจากทุกฝ่ายแล้วนะครับก็คงต้องเป็นหน้าที่ของทางตำรวจแล้วนะครับที่จะต้องสืบหาพยานและหลักฐานทุกอย่างซึ่งวงจรปิดหรือว่าคลิปต่างๆมันก็มีนะฮะในการที่จะดำเนินคดีกับคนผิดให้ได้แต่คำถามก็คือว่าถ้าตลาดบางใหญ่หรือว่าตลาดสดแห่งนี้มีมาเฟียคุมตลาดอยู่จริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายเนี่ยก็คงจะหวั่นใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลใน Big Story สำหรับวันนี้นะครับ